สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที ที Tarot หกเก้า นะคะ วันนี้นะเดี๋ยวจะมาสุ่มแรนดอม ไม่มีหัวข้อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองเปิดไพ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของใครดูนะคะวันนี้ อืม ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนได้ไหมอะ ว่าคุณคุณทั้งหลายอยู่ในสภาวะอารมณ์ยังไงแบบไหนนะคะวันนี้ อยากจะ มาสุ่มพลังงานนะคะ เรื่องราวความรัก ไม่รู้ว่าจะเป็นของใครนะคะ อยากจะให้ไพ่ลอง เปิดสุ่มออกมาดู ขอเช็คพลังงานก่อน เจ็ดดาบ ใบแรกก็เป็นเจ็ดดาบ ใครมีแผนมีแผนจะทำอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนกำลังเตรียมตัวโยกย้ายนะคะ หรือขยับขยายหรือทำอะไรมีแผนการคิดแผนการนะคะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการ คิดหาวิธีออกจากความรู้สึกเดิมๆนะคะ สภาวะที่มันแบบ รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองนะคะ เจ็ดดาบ Queen of Swords อืม Queen ดาบเนี่ย Queen ดาบกับเจ็ดดาบขึ้นมานะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ กับการที่ หาวิธีนะคะ หรือว่าอยากจะ ตัดอารมณ์ความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ดีกับตัวคุณเลยนะคะ Queen ดาบ คุณรู้สึกว่ามันเป็น เอ่อ สิ่งที่ คุณแอ้ก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ว่า มันคืออะไรกันแน่ และคุณไม่ชอบอะไรที่มันดูคลุมเครือแบบนี้ คุณอยากจะตัดสภาวะนั้นทิ้งซะนะคะ อะไรที่มันคลุมเครือคลุมเครือ คุณอยากจะตัดทิ้งไปเลยอะ Four of Cups นะ และเชื่อว่าตอนนี้คุณก็ อาจจะยัง ไม่แน่ใจไม่เข้าใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้อยู่นะคะ กับเจ็ดดาบเนี่ย แต่คุณก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นเรื่องปกติของคน เหมือนคุณเข้าใจว่ามันก็มี มีบ้างแหละที่เราอ่ะ จะเครียดบ้างเศร้าบ้าง หรือมีสภาวะอารมณ์อะไรที่มันดู ขุ่นมัวในใจบ้างนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะสงบนิ่งกับมันนะคะ อารมณ์เจ็ดดาบนี่ เดี๋ยวขอขยายเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือ Seven of Pentacles นะคะ เหมือนเป็นการรอคอย อารมณ์เหมือนว่า เหมือนคุณรอ คนรักเก่าไหมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะรออีกแล้ว คุณอยากจะตัดมันทิ้ง แต่มันก็วนไปวนมา เหมือนรู้สึกว่าหนีไม่พ้น หนีไม่รอดสักที คุณอยากจะตัดมันออกไปให้ขาดอ่ะ อืม ประมาณนี้ แต่มันทำไม่ได้ ทำได้แค่แบบ สงบนิ่งกับมัน ทำใจอยู่กับมันให้นิ่งที่สุด สี่ไม้เท้านะคะ เราชอบเปิดห้าใบละ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือหกดาบ อืม ที่จริงแล้วชีวิตของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนโสด อยู่คนเดียวคุณก็อยู่ได้แบบสบายๆ มันอาจจะมีบ้างอารมณ์ที่แบบชั่ววูบเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึก เฮ้ย หงุดหงิดกับมัน จริงๆเลย อารมณ์เจ็ดดาบเนี่ย อืม ชีวิตของคุณที่จริงแล้วปัญหาทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะคุณรับมือได้หมดนะคะ คุณจัดการได้หมด คุณมีสภาวะของความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีความรู้ความสามารถ นะคะ จัดการกับชีวิต ของตัวเองได้หมดทุกอย่างนะคะ ปัญหาเข้ามา แต่อาจจะมีแบบแค่แบบจุด ด่างพร้อยนิดนึง เท่านั้นเอง เผลอๆคุณอาจจะช่วยจัดการชีวิตของคนอื่นได้ด้วยนะคะ ตัวตนของคุณ มีธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล มีธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมอาจจะมาเด่น เดี๋ยว ขอดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ให้ไพ่บอกทีนะคะ อ่า หกเหรียญนะ อืม ไม่ใช่หกเหรียญสิ หกถ้วย พูดซะเต็มปากเต็มคำเลยว่าหกเหรียญ อัศวินถ้วยนะคะ คลับคล้ายคลับคาว่ามีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ แอบชอบคุณนะคะ หรือเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ มีความรู้สึกอะไรอาวรณ์นะคะ อยากกลับมาแหละ The Tower สองถ้วย อืม ขอขยายอีกใบสิ The Magician เด็กถือเหรียญ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณจะรู้หรือว่าคุณจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าคนที่ เอ่อ คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันห่างไกลไปแล้ว จากไปแล้ว คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ เขากำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณได้นะ ถ้าใครที่ไม่ใช่พลังงานของคนเก่า คนเก่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ที่เป็นครอบครัวเดียวกันที่จบกันไปอ่ะ ถ้าใครที่ไม่เอา คนคนนี้ก็จะเป็นคน คนเก่าในรูปแบบที่คุณเคยรู้จักเขาแล้วนะคะ คือเคยรู้จักแหละ ในชีวิตเคยผ่านมาพบมาเจอกันได้พบได้คุยกันแหละ แต่ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกัน คือคนคนนี้แหละนะคะ เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆนะคะ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ อ่อนโยนอ่อนไหวนะ คนคนนี้น่ะ เขารักคุณอย่างจริงใจนะคะ แล้วเขาก็มั่นคงกับคุณเสมอมา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบได้นะคะ หกถ้วยเนี่ยไม่ได้หมายแค่ว่าจะเป็นคนเก่าที่ คุณไม่เอาอยากจะกลับมานะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในชีวิตนะคะ หมายถึงคนที่เคยรู้จักอยู่แล้วก็ได้นะคะ คือเขาแอบชอบคุณนะคะ เขาแอบชอบคุณ และเขาอะ อยากจะจีบคุณแต่เขายังไม่กล้านะคะ เขายังไม่กล้าเข้าหาคุณ อาจจะด้วยแบบ คุณ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาไหมนะคะ คุณ เป็นคนที่ เคยแต่งงานมาแล้วไหมนะคะ มีภาระ มีพันธะไหมคะ อย่างเช่นมีลูกติดอย่างนี้นะคะ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ และเขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่มองเขานะคะ กลัวว่าคุณเนี่ยคิดว่าเออเขาเป็นเด็ก คุณจะไม่รับรักเขา เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขามากนะคะ สองถ้วย ถ้าถามว่าคนคนนี้อยากจีบคุณ อยากเข้าหาคุณไหม อยากเข้าหาคุณนะคะ แล้วเขาก็แอบชอบคุณมานานแล้วด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ กำลังเรียนอยู่ก็ได้นะคะ ถ้า อายุไม่ได้มากนัก อายุน้อยกว่าคุณ เขาอาจจะ ที่ผ่านมามาเจอกัน แล้วเขาก็อาจจะมีแบบ มีเวลาไม่เยอะที่จะได้สานสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วเขาก็จากไปเรียนนะคะ ไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่มนะคะ และหลังวันนั้นน่ะ หลังจากวันนั้นที่ได้เจอคุณน่ะ เขาก็ยังมีความผูกพันกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ รักคุณนะคะ และ อยากจะมาสารภาพรักกับคุณน่ะ อืม แต่เหมือนเขาก็ยังไม่กล้า ยังมีความกลัวอยู่ เพราะคุณน่ะ ดูสิคุณน่ะ เป็นควีนน่ะ ระดับควีนน่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ คุณแบบ มีมาตรฐานเป็นของตัวเองอ่ะ เออ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ต้องเป็นคนที่ ชัดเจน จริงจัง พร้อมที่จะ มั่นคงกับคุณเท่านั้นนะคะ และต้องเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ รู้จักนิ่งนะคะ รู้จักจังหวะ รู้จัก การพูดการวางตัวกับคุณด้วยนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่เป็นภูมิฐานนะคะ ถ้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ เขาเลยไม่กล้าที่จะมาจีบคุณ ไม่กล้าเข้าหาคุณ เพราะดูคุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความรัก แล้วก็จริงจังมาก นะคะ นี่คือเพิ่มเติมให้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มอีกซิว่ามันจะเป็นเรื่องราวความรักของใครนะคะ คนคนนี้นะ ดู เอ่อ ตัวตนของเขาตอนนี้ดีกว่านะคะ ตัวตนของเขา หน้าที่การงานของเขาชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เนี่ยคือใครในชีวิตของคุณ ตัวตนของคนคนนี้ The Fool นะคะ เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนรักอิสระ รักการท่องเที่ยว รักการเดินทางนะคะ อาจจะทำงานที่ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เป็น เป็นอะไรอะที่เขาเรียกอะ ที่ต้องขับรถไป ต่างจังหวัดไปที่นู่นที่นี่อะ เหมือนเป็นขนส่งอย่างเงี้ย อืม หรือเป็นแบบสายการบินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บิน เป็นนักบินอะ โอ้ The Sun เป็นเด็กกับคุณได้นะคะเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางแน่ๆเลยอะ งานของเขาน่ะ ซึ่งคนคนนี้บอกเลยว่าตัวตนของเขาที่จริงเขาเป็นคนที่สบายๆ อยู่กับใครก็ได้นะคะ รักอิสระ นะคะ คือคำว่ารักอิสระเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเออเวลาที่รักใครแล้วหรือว่ามีความรักแล้วเราจะไม่ชอบการผูกมัดหรือชัดเจนอะไรอย่างนั้น มันไม่ใช่นะคะ คือ เขาเป็นคนที่อาจจะแค่แบบไม่ชอบให้ใครแบบมาตั้งกฎให้เขาว่า เออเธอต้อง มีคนรักแล้วต้องแบบมาตั้งกฎให้เขา แล้วเธอต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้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 อยู่ในกฎ ของคนที่เขารักสั่งให้เขาเป็นอย่างเงี้ย เขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ คือเขา จะชอบความรักที่มันชัดเจนนั่นแหละ อืม ก็คือจะชัดเจนนั่นแหละ เป็นแฟนก็คือเป็นแฟนนั่นแหละ แต่แค่ไม่ชอบให้ใครมาแบบบงการชีวิตก็เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่ารักอิสระและแบบมีความสัมพันธ์แล้วแล้วก็ แล้วก็แบบ ไม่ได้ชัดเจนอะไร ก็คืออยู่กันไปเรื่อยๆ เอ่อ จะไปมีใครก็ได้จะคุยกับใครก็ได้ มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงตัวตนของเขาที่เขาเป็นน่ะ คือเขาเป็นคนที่ อาจจะแค่ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตของเขา นะคะ คำว่ารักอิสระเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีความรักความสัมพันธ์แล้วแบบปล่อยกันไปอย่างนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีหลายๆคนที่เข้าใจผิดเยอะมากกับคำว่ารักอิสระ The Sun เป็นคน เนี่ยเขาก็ ที่จริงแล้วถึงแม้ว่านิสัยตัวตนเขาจะเป็นเด็กอายุน้อย แต่เขาก็ใช่ว่าเขาจะไม่ ไม่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้น่ะสามารถที่จะให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่ใครๆอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า อบอุ่นนะคะ ชอบที่จะเข้าหาเขา คนชอบที่จะเข้าหาเขา เพราะเขาเป็นเดอะซันเนี่ย คือมีแบบแรงดึงดูดให้คนเข้าหา เพราะเขาเป็นคนที่ สบายๆไงคะ คือคุยกับคนทุกระดับได้ ใครก็ชอบคุยกับเขา คนชอบเขาที่เขาเหมือนเขาเป็น ดูจริงใจน่ะ ดูจริงใจดูอบอุ่นน่ะ เออ คนที่จริงใจ คนที่ดูไม่มีพิษมีภัยอ่ะ คนก็ก็ชอบเข้าหา แล้วก็ชอบอาจจะชอบระบายเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะ เขาจะช่วยเยียวยาหรือแนะนำคนอื่นได้ด้วยนะคะ เป็นแสงอาทิตย์ให้กับผู้คนน่ะ ตัวตนของเขานะ เรามาดู อืม เนี่ย เด่นไปในเรื่องของสายการบินนะคะ อาจจะเป็นนักบินได้นะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ถ้าไม่ได้เป็นนักบินก็จะเป็นแบบ อาจจะมีงานอดิเรกอะไรที่อาจจะไปช่วยแบบมูลนิธิ วิ่งอะไรอย่างเงี้ย วิ่งอะ วิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย เป็นได้นะคะ แล้วชีวิตของเขาเนี่ยถามว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบโลดโผนมากนะคะ หน้าที่การงาน มั่นคงแล้วนะคะ บอกเลยว่าถึงแม้เขาจะอายุน้อย แต่เป็นคนที่ ต่อสู้ฝ่าฟันมาตั้งแต่เด็กจน ชีวิตของเขาเนี่ย ประสบความสำเร็จ ได้ไวกว่าคนอื่น ค่อนข้างที่จะเป็นคนโดดเด่น โดดเด่น มากกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ เจ็ดเหรียญ และมี รู้จักลงทุนนะคะ มีหลายงานนะคะ มีงานหลากหลายอย่างที่เขาสามารถทำได้ มีความสามารถมากมายนะคะ เขาไม่ได้ทำแค่งานเดียวหรอกคนคนนี้ อาจจะมีงานออนไลน์อะไรด้วยที่สามารถสร้างเงินให้เขาได้ในระยะยาวนะคะ ดูแล้วเขาไม่ใช่คนที่แบบทำอะไรแล้วไม่มีเป้าหมายนะคะ เป็นคนที่ รู้จักวางแผนและมีเป้าหมายให้ตัวเองเสมอนะคะ รู้จักชั่งใจว่า สิ่งนี้ทำไปแล้วจะ ประสบผลสำเร็จกับชีวิตเขาไหมนะคะ ถ้าเขามั่นใจว่าสิ่งนี้ทำไปแล้ว แล้วมันจะทำให้เขา ได้ผลตอบแทนที่ดีเขาจะทำเลยนะคะ คนคนนี้ อืม Five of Cups แต่ก็อย่างว่ามันอาจจะมี ข้อเสียบ้างนะคะ คนเราก็มีทั้งดีและเสียนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรัก หรือไม่กล้าที่จะแสดงออกมากในเรื่องของความรักนะคะ ห้าถ้วยมันคือความเสียใจเสียดายอะไรเก่าๆเดิมๆใช่ไหม ถ้าพูดในเรื่องของ ความรักนะคะ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะคะ เป็นคนขี้อายน่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือแบบถึงจะรักอิสระก็จริงนะคะ แต่ในเรื่องของความรักไม่ค่อยชอบที่จะแสดงออก แสดงออกไม่เก่ง แสดงออกไม่เป็นนะคะ หรือพูดในแง่นึงก็คือไม่ค่อยหวาน ซึ้งในเรื่องของความรัก หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์เยอะในเรื่องของความรักก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวขอดูความรักของเขาสิ นะคะ เขาจะใช่ไหมนะคะ ขอ confirm อีกครั้งหนึ่ง ความรักของเขาเป็นยังไง แปดเหรียญ แปดเหรียญเนี่ย มันเหมือนเป็นการที่เขาน่ะ อยากจะรักษา ความสัมพันธ์นะคะ นี้เอาไว้นะคะ ให้คงอยู่ อย่างนี้ไปก่อน เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหวังแหละ แต่เหมือนเขาอาจจะยังไม่กล้า หรือยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เนี่ยเด็กเหรียญมาอีกแล้ว เมื่อกี้นี่ก็ขึ้นเด็กเหรียญใต้สำรับเนี่ย คือมีแหละนะคะ คนคนนี้ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของความรักเลย ยังไงอีกคะ ความรักของเขาเป็นยังไง Nine of Cup คนคนนี้เป็นคนโสดนะคะ โสดมานานแล้วด้วย บอกตามตรงว่าโสดนานแล้ว มีคนรักแหละ แต่ทำไมถึงรู้สึกเศร้าอย่างนั้น โอ้โห King of Pentacles อืม รู้แล้ว เขารอให้เขาอะจากเด็กถือเหรียญมาเป็นคิงถือเหรียญ นะคะ เหมือนชีวิตของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังมั่นคงไม่พอ นะ อาจจะเป็นการงานการเงินของเขา เขาอยากจะสร้างตัวเองให้เป็นคนที่มั่นคงก่อน นะคะ The Star นี่ไง มีความหวัง ยังไงเขาก็มีความหวังเสมอนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ เหมือนเป็นแอบรักนะคะ Knight of Wands อยากจะเข้าหาแหละ ใจลึกๆ หรือความคิดลึกๆ อยากจะเข้าหาแหละ อยากจะเริ่มต้นแหละ แต่มันเขาเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ ความรู้สึกของเขาคือยังไม่พร้อม แต่เขาก็กลัวที่ กลัวว่าคนที่เขารัก คนที่เขาชอบเนี่ยจะ จะลืมเขา เขาจึงพยายามที่แบบ รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้กับคุณนะคะ รักษามันไว้ให้อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ ให้อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ เขาก็จะพยายามดูแลตัวเองนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของหน้าที่การงานของเขา เขาอยากจะเป็นคนที่มั่นคงในชีวิตก่อนนะคะ เนี่ยเป็นคิงก่อน จาก จากเด็กเนี่ยเป็นคิง มั่นคง คนคนนี้นะคะ เน้นไปในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าที่เขาจะรีบร้อนในเรื่องของความรัก เหมือนเขารู้แหละ ถ้าเขาเข้าหาคุณตอนนี้ มันก็ไม่สามารถชัดเจนอะไรให้คุณได้ หรือสร้างความมั่นอกมั่นใจให้คุณได้นะ อืม แต่เขามีความหวังนะ มีความหวังกับคุณนะ แล้วมองคุณตลอดเวลา แล้วคือคุณก็คือความหวังของเขาด้วยนะคะ คือคนที่เขาชอบ คือคนที่เขารักนะคะ คือคนที่เขาฝันด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายในสเปคของเขาเลยนะคะ คนคนนี้นะ นี่มองคุณ มองคุณ แต่ยัง ยังไม่ take action อะไร ยังไม่กล้าเข้าหานะคะ ต่อให้ใจจะอยากแบบพุ่งทะยานแค่ไหน เขาก็ไม่ใช่คนที่จะใจเย็นอะไรนะคะ <laughs> ปกติแล้วหน้าที่การงานของเขาเนี่ยเกี่ยวกับความไวทั้งนั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยเกี่ยวกับการเดินทาง เหมือนชีวิตของเขามันจะยังไม่มั่นคงนะคะ อืม เขาอยากสร้างความมั่นคง ก็ถือว่าดีนะคะ คนคนนี้เนี่ยความคิดที่ดีนะคะ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ สร้างความมั่นคงก่อนที่จะเข้าหาคนที่เขารักเขาชอบ คนที่เขาเจอแล้วว่าใช่แหละ คนคนนี้น่ะ ขอดูข้อความเขาสิคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอก ไม่ต้องถามนะคะว่าเขาจะ take action อะไร เพราะดูแล้วเขาอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองก่อนนะคะเป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบนะคะ เขาก็เป็น The Sun นะ คุณก็เป็น The Star น่ะ เหมาะสมกันมาก แต่อาจจะยังไม่ถึงเวลา เราจะสับเยสทำไมเนี่ย แค่ข้อความเนี่ยฮะ ฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง อืม เขาอะพยายามรักษาความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเอาไว้อย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์มาใหม่หายแหละ คุณก็อาจจะไม่แน่ใจนั่นแหละ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขายังไม่พร้อม มันอาจจะเป็นพลังงานตอนแรกก็ได้นะคะ ที่คุณเจ็ด เจ็ดดาบขึ้นเนี่ย คุณอยากจะตัด ความรู้สึกนั้นทิ้งใช่ไหม กับคนคนนี้หรือเปล่า ที่คุณสงสัย ฉันจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ เลย เขายังจดจำคุณไม่ลืมนะคะ <laughs> รายละเอียดอะไร รายละเอียดอะไรหนอ ฉันเริ่มไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของเราแล้ว <laughs> เออ คุณอยากจะตัดเขาไปใช่ไหม แค่เพื่อนคุณก็ให้ไม่ได้หรอ คุณรู้สึกว่า บางครั้งเขาก็เข้ามาเกินเพื่อนกับคุณใช่ไหม หรือจะเป็นคำถามของคุณก็ได้นะอันเนี้ย บางครั้งเขาก็หายไปเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร บางครั้งก็เข้ามาเหมือน เหมือนเขาจะเยอะกับคุณนะคะ แต่ พอคุณจะแบบ อืม เปิดใจจะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็หายไป ฉันสูญเสียตัวเองไปสักพักหนึ่ง เอ้ย เขาอะกลัวนะคะ ถ้าเขาอะคุยกับคุณเยอะมากๆ เขากลัวว่าความรู้สึกของเขาจะเยอะ เขากลัวว่ามันพัง เขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพังนะคะ ถ้าเขา เยอะกับคุณมากเกินไปอะ เพราะเขารู้ว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อม นะคะ เขารู้ว่าถ้าเขาเริ่มตอนนี้แล้วอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะจบก็ได้ในข้างหน้าน่ะ มันจะ มันจะไม่ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวตนของคนคนนี้ เขาทำอะไรเขาคิดวางแผนไว้แบบ เขามองไกลมากนะคะ คือสิ่งที่เขาทำมันต้องเป๊ะ มันต้องสำเร็จ มันต้อง แน่นอนเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะ ลงมือทำ เขาต้องมั่นใจ นะคะ ถ้าเขาไม่มั่นใจเนี่ย เขาจะไม่ทำ ฉันซ่อนอยู่หลังวัตถุ <laughs> เขาหลบซ่อนคุณนะคะ เขาซ่อนความรู้สึกของคุณ หรือเขาอาจจะแอบมองคุณ อ่ะ ใบสุดท้าย ฉันปล่อยให้คุณเข้าใกล้ฉันไม่ได้นะคะ เออเป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบนะคะ หรือคุณอาจจะ สงสัยกับคนคนนี้แหละ คนที่คุณน่ะก็อยากจะตัดไอ้ความคลุมเครือนั้นไปอ่ะตอนแรกน่ะ อืม คนคนนี้ สิ่งที่เขายังชัดเจนให้คุณไม่ได้ก็เพราะว่าชีวิตของเขายังไม่มั่นคงนะคะ ยังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอน หน้าที่การงานด้วย การเงินด้วย คนคนนี้ต้องรอให้เขาแบบ พร้อมจริงๆเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะ ชัดเจนกับคุณ ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมสุ่มนะคะ สุ่มความรักความสัมพันธ์ อาจจะไม่มีหัวข้ออะไรมากมายนะคะ อย่าเอาไป <laughs> ตัดสินในชีวิตจริงนะคะ ฟังให้เป็น ข้อคิดนะคะ ข้อคิดหรือแนวทางนะคะ ที่ดีก็พอนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย